สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัส พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมนะครับผม ในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ก็มาถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับชาวราศีกุมที่จับได้ไพ่ในวันนี้นะครับผมก็ได้ไพ่สองไม้เท้าครับผมแล้วจะสามารถบ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงกับอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยนะครับผม ก็เรามาพูดว่าชาวราศีกุมนะครับผมเป็นชาวราศีที่ สามารถที่จะเป็นนักบุกเบิกหรือเป็นชาวราศีที่มีไอเดียประเจิดประเจ้ออยู่ตลอดเวลานะครับผมสามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆคิดแบบแผนคิดแนวการคิดคิดอะไรต่างๆออกมาไอเดียแปลกๆไอเดียใหม่ๆไอเดียที่เจ๋งๆอยู่ได้ตลอดเวลานะครับผมแต่อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำครับผมเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเขามองไปยังข้างหน้าอนาคตอยู่ตลอดเวลามองไปยังผืนแผ่นดิน เขาเรียกว่าผืนแผ่นดินข้างหน้า แต่ผืนแผ่นดินข้างหน้าเนี่ยคือผืนแผ่นดินเนี่ยยังมองไม่เห็นแผ่นดินข้างหน้าเลยนะก็คือแค่มองไว้ก่อนว่าเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเท่าที่ผมจับได้ในอีกสองใบข้างหน้าเนี่ยคือมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสิ่งที่ดีในต่างประเทศได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะให้ผลดีมากๆสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องของต่างประเทศครับผม เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะมีหัวคิดที่ไม่เหมือนใครเป็นหัวคิดที่ทันสมัยหัวคิดที่ออกเชิงแนวยุคใหม่ เพราะฉะนั้น คนที่จับได้ชาวราศีกุมจะจับได้ไพ่สองไม้เท้าบ่งบอกถึงว่า มองไปยังน่านน้ำอันเวิ้งว้างแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็คือบางคนอาจจะไปได้ดีต่างประเทศบางคนอาจจะอยู่ในประเทศก็ได้แต่ว่าจับอะไรแปลกๆใหม่ๆมีไอเดียประเจิดประเจ้อที่ว่าต้องทำอะไรสิ่งที่คนอื่นยังไม่เคยคิดยังไม่เคยทำแต่ถามว่าเขาจะร่ำรวยได้ไหมเขาจะประสบความสำเร็จได้ไหมเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะลงมือทำเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดได้ลงมือทำไปแล้วแล้วก็ทำไปได้สักระยะหนึ่งอย่างสม่ำเสมอผมพูดได้เลยว่าชาวราศีกุมคนนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างมากมากมายทีเดียวนะครับผมเพราะไพ่นี้คือมันเหมือนเป็นไม้ที่ชะเง้อปักลงไปแล้วแล้วยังรออยู่ก็คือแค่มองยึกยักมองโลกยึกยักยึกยักแต่ยังไม่ทำ เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีกุมเป็นชาวราศีนักพูดพูดแต่พูดเก่งพูดเก่งมีความสามารถมากมายในเชิงนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นเป็นโค้ชก็เหมาะเหมือนกันเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นนักโหราศาสตร์นักวิชาการก็เหมาะ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นนักอะไรก็ตามที่ใช้ปากจะเก่งมากๆสำหรับชาวราศีกุมเองถ้าเป็นนักลงมือทำด้วยก็จะยิ่งดี เพราะว่าถ้าเป็นนักลงมือทำคุณจะสามารถการันตีความสำเร็จของชาวราศีกุมไปได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เพราะว่าเป็นนักพูดตัวยง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้พูดอย่างเดียวนี่จะทำได้ดี เพราะว่าเป็นคนที่พูดเก่งนั่นเองและอย่างหนึ่งคือถามว่าเขามีอะไรบ้างนะสำหรับชาวราศีกุมผมจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีกุมแล้วก็ดวงพื้นดวงเนี่ยชาวราศีกุมชอบความมั่นคงครับ ชอบความมั่นคงคือเขาจะมั่นคงอยู่ก็คือหมายถึงว่าเขายืนอยู่บนตึกแล้วนะเขาถึงมองไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเขายืนอยู่บนตึกคือการที่เขาจะลงมือทำหรือคิดจะทำอะไรสักอย่างคือเขาต้องแน่ใจว่าทุกอย่างต้องชัวร์ก่อนว่าเอาความปลอดภัยของเขาเป็นที่ตั้งก่อน อย่างเช่นว่า เขาจะลงมือทำ เอ่อเขาจะลงมือ เอ่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอ่ะอย่างเช่นว่าเขาจะลงมือทำธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยลำแข้งของตัวเขาเขาต้องมั่นใจก่อนว่าฐานะของเขาเนี่ยต้องมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วคือหมายถึงว่าเอาอะไรการันตีตัวเขาก่อนว่าเขาต้องปลอดภัยเขาถึงจะลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดเขามั่นใจไม่ตัวเองไม่คือไม่มั่นใจว่าตัวเองว่าปลอดภัยจริงเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลยคือหมายถึงว่าเขาจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจที่จะมาทำอะไรบางอย่างคือเขาเป็นคนที่ชาวราศีกุมเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าผมพูดง่ายๆนะคือเขาเป็นคนที่มีพื้นที่ความปลอดภัยส่วนตัวสูง และก็มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะครับผมเราบางทีเราเดาความคิดของชาวราศีกุมยากว่าเราจะ คือชาวราศีกุมอยากทำอะไรกันแน่เช่นบางที สมมุตินะบางเช่นบางทีอาจจะฐานะไม่ค่อยร่ำรวยหรืออาจจะไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วแต่ว่าก็ยัง ไม่ทำอะไรขึ้นมา ไม่สร้างฐานะไม่อะไรเพราะความกลัวส่วนตัวของชาวราศีกุมแทนที่ว่าฐานะไม่ร่ำรวยจะพยายามขยัน อะไรประมาณนี้แต่เขากลับกลัวว่าถ้าเกิด ไปลงมือทำอะไรนี้คนจะหัวเราะเยาะเขาหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าทำอะไร คนอื่นจะมองเข้าไปในทางที่ไม่ดีอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะว่าชาวราศีกุมเป็นชาวราศีที่เดาบางทีเดาใจเขายากเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าเขาเป็นคนที่วางแผนอะไรได้อย่างรัดกุมมาก ทีเดียวเหมือนกันนะอย่างหนึ่งชาวราศีกุมเป็นชาวราศีที่บางครั้งเนี่ยการที่เขาจะเริ่มต้นทำอะไรออกไปด้วยการลงมือทำจริงเนี่ยก็ยากเหมือนกันเพราะว่า เขาจะเป็นคนพูดเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มองเรื่องของความรักไว้อย่างแบบ พูดตรงๆเรื่องความรักเนี่ยชาวราศีกุมเขาจะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเรื่องความรักและวางพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองสูงมากนะครับผมในเรื่องของความรักและเรื่องอะไรต่างๆและไพ่วันนี้เห็นไหมว่า แต่ผมจะไม่พูดเรื่องฐานะมากนะเพราะว่าฐานะของชาวราศีกุมคุณเห็นไหมว่ามันตั้งขึ้นมาเป็นเสาหลักแล้วเพราะฉะนั้นถามว่า เงินทองและฐานะของชาวราศีกุมผมบอกว่าส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนนะเพราะมันก็เป็นการทำนายไพ่โดยรวม ส่วนมากชาวราศีกุมมักจะไม่ลำบากหรอกครับ แต่ว่าเรื่องการเงินการงานเงินทองอะไรพวกนั้นนะเพราะว่ามันก็มีฐานะที่ ตั้งเป็นปึกแผ่นได้ทีเดียวเห็นไหมว่าบ้านหรือว่าครอบครัวของชาวราศีกุมก็ส่วนมากก็มักจะมีฐานะเป็นปึกแผ่นค่อนข้าง มีระดับมากทีเดียวนะครับผมเพราะมันเป็นตึกปราสาทอะไรขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วต่อให้มันได้ร่ำรวยมากก็ต้องมีฐานะอาจจะเป็นร้านขายของชำหรือว่าอะไรต่างๆที่มันได้ระดับทีเดียวนะครับผม แล้วไพ่ใบนี้เนี่ย มันก็ได้ไพ่ Emperor เป็นไพ่ใบที่สองคือทำนายพื้นดวงชะตาในระหว่างเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรา <coughs> คือผมจะบอกว่าไพ่ เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง ถ้าชาวราศีกุมจะรุ่ง หรืออะไรต่างๆอย่างนี้ต้องอาศัยการสั่งสม เป็นเวลานานพอ ทีเดียวนะครับผมเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ การไปต่างประเทศหรือคุณจะต้องติดต่ออะไรก็ได้เกี่ยวกับต่างประเทศหรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรที่เป็นขนาดใหญ่ นะครับผมแต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณเอาแต่ ขอพูดนะเอาแต่พูดเอาแต่พูดเอาแต่วางแผนนั่งวางแผนแล้วไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนจริงคนเก่งคนที่นั่ง คิดและลงมือทำและออกมาไปได้อย่างเป็นรูปธรรมไพ่ใบนี้อาจจะไม่เกิดการลงทุนทีเดียวแต่เป็นการคิดแล้วก็พูดแล้วก็ลงมือทำเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอยากให้เกิด ความร่ำรวยเกิดขึ้นในสำหรับชาวราศีกุมเมื่อจะใครก็แล้วแต่ต้องให้ เป็นหนังไพ่ใบนี้ก็คือความจริงไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนเก่งคนมีความสามารถอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกุมที่ผมบอกมันเป็นไพ่ของปัจจุบันเลยนะถ้ามันดีหมดอะสำหรับช่วงเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการกอบโกยเป็นช่วงเวลาของคนที่เป็นผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นช่วงเวลาของการที่ถ้าจะไปต่างประเทศหรือว่าจะมีการติดต่อต่างประเทศอาจจะยังไม่ได้ไปหรือว่าอาจจะมีการติดต่อหรือว่าอะไรไว้ก่อนหรือว่าการติดต่อประสานงานไปในทางที่ดีสำหรับการไปต่างประเทศ แต่ว่ามันก็จะเป็นการที่ ส่งนิมิตหมายที่ดีและมีผู้ใหญ่คอยช่วยผลักดันสนับสนุนได้อีกด้วยอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่ต้องการผู้ใหญ่คอยช่วยผลักดันก็จะไปได้ดีด้วยนะอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครที่ต้องการขอกู้เงินหรือขอยืมเงินขออะไรต่างๆกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะช่วยสนับสนุนและอย่างหนึ่งคือมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศไพ่ใบเนี่ย และอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณยังคิดคิด คิดอย่างเดียวมันจะไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไร ที่ดีได้เลยนะครับผม มาดูไพ่อนาคต ไพ่อนาคตได้ฟอร์จูนครับ ถามว่า สามใบของชาวราศีกุมเนี่ยได้ไพ่ดีหมดเลยนะไพ่ฟอร์จูนหมายถึงว่าต่อไปในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันแนวโน้มไปในทางที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณตกต่ำมานานมากแล้วสำหรับชาวราศีกุมไม่เคยเจออะไรดีๆเลยอันนี้แล้วก็ เรื่องความรักก็ด้วยเรื่องการเงินการงานอะไรก็ด้วยถ้าเกิดคุณตกต่ำอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันไม่เคยรุ่งเรืองเลยเนี่ยผมขอใช้คำนี้นะผมขอพูดตรงๆนะแล้วคุณอาจจะ อยู่ในช่วงขาขึ้นก็ได้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันตกต่ำมานานมากแล้วเพราะว่าไพ่มันเป็นช่วงขาลงแต่มันกำลังจะเป็นช่วงอนุเนี่ย มันเป็นช่วงของที่มันเป็นอนุวิทย์มันคืออยู่ช่วงขาลงแต่ช่วงที่เป็นช่วงขาขึ้นของกงล้ออ่ะ มันกำลังช่วงขึ้นมาแต่ถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นก็เตรียมตัวอยู่ช่วงขาลงแต่ผมบอกเลยว่าไพ่ใบนี้แนวโน้มมันไปในทางที่ดีมากกว่าไม่ดีอะครับผม อ่า สรุปไพ่สามใบนะไปในแนวทางที่ดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างออกจากวังวนออกจากปัญหาแล้วก็ไพ่ The Emperor ก็เป็นไพ่ของการที่ผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนที่อายุมากกว่าให้ความช่วยเหลือแล้วก็ไพ่ท้องฟ้าสีทองยามเย็นคือถ้าเกิดคุณมั่นคงในการคิดและการกระทำของคุณแล้วก็ตัดสินใจทำลงไปแล้วก็มองปัญหาให้เห็นมองโอกาสให้เห็นแล้วก็ตัดสินใจทำลงไปอย่างไม่ต้องคิดอะไรมากนะ อนาคตคุณก็จะดีนะครับผม เป็นไพ่ที่ดีทั้งสามใบเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากสำหรับชาวราศีกุมความรักถามว่ามันส่งเสริมไหมไพ่ใบสามใบนี้ส่งเสริมเรื่องความรักด้วยแต่ก็ยังไม่ได้เจาะจงเรื่องความรักเท่าที่ควรนะครับผมมันส่งผลเรื่องของการให้คิดเรื่องการงานกับการเงินมากกว่าไพ่ชาวราศีกุมความจริงชาวราศีกุมเป็นคนที่ ระแวงคนอื่นมากเกินไปด้วยซ้ำเพราะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมักจะมีขอบเขตโลกส่วนตัวของตัวเองไว้มากเกินไปเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดชาวราศีกุมเนี่ยเลิกคิดมาก ถ้าจะทำอะไรก็ไม่ต้องใช้เหตุผลมากแบบจนเกินไป ลงมือทำในสิ่งที่คิดว่าโอเคที่สุดจะดีมากๆสำหรับชาวราศีกุมไม่ต้องทำตัวเป็น master แบบโอ้โหแบบเป็นปรมาจารย์อะไรมากเกินไปลงมือคิดๆอะไรก็ลงมือทำได้เลยถ้าคิดว่ามันสมเหตุสมผลดีแล้วนะครับผมไม่ต้องใช้เหตุผลมากก็จะดีที่สุดอันนี้ขอเตือนจากใจจริงเลยนะครับ ก็สำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกุมในเดือน ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จบลงเท่านี้นะครับผม ก็ใครที่มีต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผม ก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกนะครับ ไอ ดี ที เอช เอ อาร์ ยู เอส เอช สองห้าหก ก็ผมดูลายมือกับไพ่ยิปซีสองอย่างนะครับลายมือกับไพ่ยิปซีสองอย่าง ก็ใครที่ต้องการดูลายมือหรือไพ่ยิปซีก็หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมใน ทางออนไลน์นะครับ อ่ะก็ทักเข้ามาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกก็ใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมออกจากคลิปไปก่อนแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความเอ้ยใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ผมดูทางโทรไลน์นะครับผมใครที่ วิธีการทักเข้ามานะครับส่งรายละเอียดทักรายละเอียดเข้ามาก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับผมส่งรายละเอียดไปให้ไม่ว่าค่าดูหรืออะไรก็ตามนะครับผมผมจะส่งรายละเอียดไปให้นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ <coughs> ก็ มีวิธีดูอีกอย่างหนึ่งคือส่งโลเคผมส่ง location ไปให้นะครับที่สำนักงานดูที่สำนักงานนะครับมีดูสองแบบคือดู วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดานะครับที่สำนักงาน วี ไอ พี จะมีดูอยู่สี่อย่างนะครับ คือลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงและตัวเลขดูสี่อย่างนะครับผม ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็ดูกันยาวๆไปเลยนะครับแบบ วี ไอ พี แล้วส่วนดูอีกสองอย่างดูอีกอย่างก็คือดูแบบธรรมดาธรรมดามีดูสองอย่างด้วยกันคือลายมือไพ่ยิปซีครับผมก็ดูเต็มที่ก็สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็อาจจะย่นก็จะให้เวลามากกว่านี้นิดนึงนะครับก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถ้าใครเสร็จประมาณสักสี่สิบห้านาทีก็แล้วแต่นะครับผม ก็นี่คือดูแบบธรรมดานะครับผม ก็ วี ไอ พี สำคัญยังไงก็ วี ไอ พี มีบุคคลดังๆหลายคนมาดูกับผมนะครับ วี ไอ พี ก็ขอสงวนชื่อสงวนนามทุกท่านที่มาดูแบบ วี ไอ พี ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศหรือว่าจะเป็นใครก็ตามบางคนก็ฐานะติดลบบางคนก็ฐานะร่ำรวยอยู่แล้วบางคนก็เป็นอภิมหาเศรษฐีก็พัฒนาจากที่ฐานะติดลบตอนนี้ก็มีเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองไปแล้วส่วนบางคนที่ฐานะร่ำรวยแล้วก็พัฒนาให้ร่ำรวยกว่าเดิมไปก็มีก็แบบดูแบบ วี ไอ พี ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะมาดูแบบไหนก็ทั้งมี วี ไอ พี ธรรมดาแล้วก็แบบออนไลน์ออนไลน์เหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกจะมานะครับผมก็เลือกได้สามแบบแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ สำหรับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับ ผมจะมีการแจ้งเตือนส่ง คลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดถูกไอ้สำหรับผมจะมีการส่งแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาแล้วก็คลิปทำนายโหงวเฮ้งและคลิปอื่นๆอีกมากมาย ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ เออผมเชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีก็จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ